คดีบัตรเครดิตอายุความ สอง ปีนะครับ นับแต่วันที่ผิดนัดชำระหนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ แต่แม้คดีจะขาดอายุความแล้วก็ตามนะครับ เจ้าหนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะดำเนินการฟ้องร้องคดีต่อศาลได้อยู่ดีนะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้เป็นคดีที่ขาดอายุความแล้วคุณจะเดินดุยๆไปที่ศาลเพื่อบอกศาลว่าคดีขาดอายุความแล้วครับ ยกฟ้องให้ผมด้วยนะครับ อย่างนี้ทำได้ไหมมันก็ทำไม่ได้ครับ ทางแก้ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องยื่นคำให้การเข้าไปตามกระบวนการเวลาเจ้าหนี้เขาฟ้องมาเขาต้องมีหมายศาลถูกไหมเป็นร่างคำฟ้อง เวลาคุณจะสู้คดีคุณก็ต้องมีร่างคำให้การเป็นขั้นตอนในการต่อสู้คดีของทางศาลไอ้ตัวร่างตัวนี้อาจจะไปศึกษาจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ เพื่อเอามาร่างเองก็ได้ หรือจะให้ทนายเขียนให้ก็ได้นะครับ แต่ว่าทางที่ดีถ้ายอดหนี้มันเยอะเนี่ยดอกเบี้ยมันฟ้องกันมาเป็นแสนเนี่ยควรให้ทนายสู้คดีให้นะครับ เพราะว่านอกจากตัวคำให้การแล้วเนี่ยทนายก็จะยื่นในส่วนของคำคำร้องในการขอให้ศาลวินิจฉัยประเด็นข้อกฎหมายนะครับ ว่าเป็นการขาดอายุความเนี่ยนะครับ ถ้าประเด็นนี้เนี่ยนะครับต่อสู้นะครับ คุณก็ไม่ต้องจ่ายสักบาทหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ยื่นคำให้การเข้าไปศาลก็ไม่อาจทราบได้ครับ ไม่มีทางที่ศาลจะยกฟ้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่ยื่นเนี่ยก็คือแพ้คดีนะครับจำเอาไว้นะครับ ถ้าคดีขาดอายุความ ก็ต้องยื่นคำให้การต่อสู้คดีนะครับ